สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Growtopia นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมจะเป่าให้นิดนึงนะครับ โอเคได้ยินเสียงกันยังครับ นะ นี่เป่าคนเดียว นะครับ แล้วก็ นะ ผมจะมาเล่นกับเพื่อนกัน แต่ผมยังไม่รู้เขาเข้าเซิร์ฟหรือยัง กระตุกกระตุกกระตุกครับ ก็ว่ากันไปนะครับถ้ากระตุกนะ ชัดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อย่าว่าเลย นะ เพราะว่ามันกระตุกแน่ๆน่ะ นะจะกระโดดทำอะไรเร็วๆเนี่ยกระตุก นะครับ ผมก็รีวิวเกมครั้งแรก ไม่รู้จะรีวิวเกมอะไร ผมก็เลยรีวิวในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็โดนหลอกนะครับ นะ ผมก็เคยทำครั้งแรก ผมก็ใช้โปรแกรม จากครับ นะ ไม่รู้ใช้โปรแกรมอะไรทำนะครับ ผมก็เลยใช้โปรแกรมนี้แทนครับ โอเคป่ะครับ นะครับ นี่ไงพี่บอล นะพี่บอล นะ สวัสดีครับ ไปไหน เฮ้ย ให้เขาด้วยสิ พี่บอล GM หรือเปล่าเนี่ยฮะ GM หรือเปล่า พี่บอล GM หรือเปล่า เข้าทางนี้ก็ได้ ไม่เสียหลาย นะครับ และมาเกมนี้สามารถให้ของกันได้ เช่นผมอยากให้กระจกที่ผมขโมยเขามา ผมก็นะ นี่ครับแล้วเขาก็จะเก็บไป นะครับ นะ แล้วก็ขอเขา เอาไม่เอา ไม่เอา จะเอาบิ๊กล็อก จะเอาบิ๊กล็อก ไม่เอาจะเอาบิ๊กล็อกอะ โดน โดน ไอ้โดนแบน นี่คือ GM นะครับ อย่าสงสัยนะครับ ที่เขาสามารถทะลุอะไรได้นี่คือเขาคือ GM นะครับ ผมก็ออกไม่ได้นะ เข้าใจป่ะครับ เฮ้ย คือตาย